โอเคนะครับ เรามาทำโจทย์ กันนะครับ ข้อ 1.1 ไม่ยากเนาะก็ทำการกระจายลิมิต ใช่ไหมครับ กระจายลิมิตเข้าไปนะครับ ผมก็จะได้เป็น ลิมิต x เข้าใกล้ -7 นะครับของ 2 x x บวกกันกับลิมิต x เข้าใกล้-7แล้วก็5โอเคปะ สมบัติลิมิตมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดเราเจอลิมิต ค่าคงที่คูณด้วยกันกับฟังก์ชัน เราสามารถที่จับค่าคงที่ออกมาหน้าลิมิตได้ เพราะฉะนั้นค่าคงที่คืออะไรครับ ก็คือพวกเลขต่างๆนี่แหละนะครับ คือ constant ค่าคงที่ นะครับ ก็คือผมจะดึง2ออกมาใช่ไหมลิมิต-7 x บวกกันกับลิมิตของค่าคงที่ก็คือตอบค่าคงที่ได้เลย นะเช่นเวลาคุณเจอลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ c คุณก็ต้องตอบ c เลย โอเคไหมครับ ก็ได้เป็น 5 นี้ก็แทนลงไปก็จะได้เป็น2คูณ-7บวก5ก็จะได้เป็น-14บวก5ได้เท่าไหร่-14บวก5ได้-9ใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร ต่อไปครับข้อนี้ก็กระจายเหมือนเดิมก็จะได้เป็นลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้12อันนี้พี่ดึงข้างที่ออกมาเลยนะครับถือว่าเร็ว นะครับพี่ก็จะได้เป็น10ลบ3คูณ12ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็คือ10ลบ36ก็ได้ลบ26จบ เห็นไหม ต้องเร็วนะครับน้องต้องเร็วถูกไหมฮะ16 3 36ก็เป็น10ลบ36โอเคปะ ก็คือได้ลบ26ต่อไปฮะก็ทำการกระจายเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นเท่ากับลบ x เข้าใกล้2 x กำลัง2บวกกันกับ5ลิมิต ใกล้2 x ลบกันกับ ลิมิต2ก็จะได้เป็นลบ2กำลัง2บวก5คูณ2แล้วก็ลบกันกับ2ก็จะได้เท่ากับ4ลบ4ใช่ไหมครับบวก10แล้วก็ลบ2 นะฮะเราก็จะได้ออกมาเท่ากับ4เนาะ ใช่ไหม4ไหม เพราะว่า ลบ4นะฮะลบ2ก็คือลบ6ใช่ไหมครับลบ6 10ลบ6ก็คือได้เหลือ4นะนี่คือคำตอบ นะครับ ต่อไปครับพอ 1.4 เนาะข้อนี้ก็ไม่มีอะไรก็กระจาย ก็เป็นลบ2ก็จะกลายเป็น ลบ8ลบ8ลบ8แล้วก็บวก8ก็ได้เป็นลบ16ใช่ไหม คุณไม่งงนะ พวกนี้ต้องเร็วแล้วครับต้องเร็วแล้ว โอเค ใช่ไหมครับต้องเร็วแล้ว อันนี้ผมน่าจะเขียนไว้ โอเค ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร ใช่ไหมฮะก็เป็น ก็จะกลายเป็น8ลิมิต t เข้าใกล้6นะฮะ คุณจะเห็นว่า2ตัวนี้มันคูณกันอยู่ไงลิมิตมันกระจายคูณได้ใช่ไหมครับมันกระจายคูณได้ นะครับผมจะได้8นะ ลิมิต t ก็ใกล้6 t ลบ5คูณกับลิมิต t ก็ใกล้6 t ลบ7อันนี้คือง่ายเลยนะครับคุณก็แทนออกมา คุณจะได้8ก็เป็น6ลบ1โทษที6ลบ5คูณกับ6ลบ7ก็จะกลายเป็น8ไส้ในคืออะไรบ้าง ไส้ในมีอะไรบ้างฮะก็คือ6ลบ5ก็เป็น1เนาะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลบ1ออกมาคือลบ8ตอบไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณก็แทนลงไป ใช่ไหมผมจะดึง3มานะครับ ก็ลิมิต s เข้าใกล้2ส่วน3 s 2s ลบ1ก็ทำการ แทนเลยแล้วกัน นะครับนะแทนหรือคุณจะกระจายก็ได้คอนเซปต์คือกระจายก่อนก็ได้ นะครับ นะเพื่อที่จะได้คะแนนอัตนัยเต็มถ้าเกิดเป็นข้อเขียนนะครับน้องถ้าเป็นข้อเขียน ก็จะกลายเป็น2ส่วน3แล้วก็2คูณ2ส่วน3ลบ1อะไรประมาณนั้น ก็จะได้เป็น2แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น4ส่วน3เนาะแล้วก็ลบ1ใช่ไหมประมาณนั้น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า2นะครับด้านในก็จะกลายเป็น1ส่วน3ถูกไหมฮะก็ลบเศษส่วนธรรมดาอันนั้นคงไม่มีปัญหาอะไร โอเค ใช่ไหม ก็กระจาย2เข้าไปก็ตอบ2ส่วน3อันนี้คือคำตอบ ไม่มีอะไรครับ ข้อนี้ก็หมูเลยนะฮะก็ทำการกระจายลิมิตเนี่ยผมบอกเสมอว่ามันกระจายคูณและหารได้ นะครับ y กำลังสองเลยใช่ไหมครับ ส่วนได้กันกับลิมิต y เข้าใกล้ลบ5นะครับ5ลบ y เราก็ทำการแทนลงไปนะครับก็เป็นลบ5ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วยกันกับ5นะครับลบลบ5อย่าลืมนะครับลบ5กำลังสองคือลบจำนวนจริงยกกำลังเลขคู่ก็มีค่าเป็น บวกเป็นค่าบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรครับ ก็คือ25ด้านล่างก็คือ5ลบลบ5ก็คือลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็เป็น10ใช่ไหมครับ 2.5 ไม่มีอะไรข้อนี้ โอเคนะครับ ไม่มีอะไร ข้อ10ครับข้อ10ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมก็แทน2ลงไปนะครับเราก็จะได้เป็น ลิมิตเมื่อ y เข้าใกล้2แทน2ลงไปนะครับผมลอกโจทย์แล้วกันปึ๊บ คือคำว่าลิมิตเราจะเขียนจนกว่าเราจะแทนค่าก็แทนลงไป ก็2บวก2ส่วนด้วยกันกับ4ใช่ไหมบวก10แล้วก็บวก6ก็คือ4ส่วนเลยฮะ4ส่วน20ก็คือตอบ2ส่วน10ใช่ไหมโอเคก็ทอนอย่างต่ำก็เอาแม่4ก็เป็น1ส่วน5นะครับข้อนี้ตอบ1ส่วน5นะครับไม่มีอะไร โอเค ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรฮะข้อนี้ก็ง่ายๆคุณก็ทำการแทนลงไป ก็แทนลงไป2คูณลบ1ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือได้3ลบ2ลบ1กำลัง2ก็จะกลายเป็น3ลบ3กำลัง2ลบ3กำลัง2คือกำลังเลขคู่ฮะมันก็คือ9ใช่ไหมครับประมาณนั้นก็เป็น9 9คูณ3 27ข้อนี้ก็ตอบ27ไป ต่อไปข้อนี้โอ้โหกำลังเยอะไม่ต้องซีเรียสก็แทนค่าเลยสิครับก็เป็นลบ4บวก3ทั้งหมดยกกำลัง1984ด้านในคืออะไรฮะลบ4บวก3ก็คือ3ลบ4ก็คือติดลบ1ใช่ไหมครับ1984เรารู้ว่าไอ้1984เนี่ยมันเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับเพราะว่าหลักสุดท้ายมันลงท้ายที่4มันเป็นเลขคู่ นะฮะเพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลังเลขคู่เนี่ยผลที่ออกมาต้องเป็นค่าบวก โอเคไหมฮะก็จะกลายเป็น1ไม่งงนะฮะโอเควันนี้ก็ตอบ1ไป คุณจำเสมอว่าส่วนมากถ้าโจทย์ยกกำลังเยอะๆเนี่ยส่วนมากในวงเล็บจะเป็นเลขไม่1ก็ลบ1แหละครับ ประมาณนั้น โอเค แทนลงไปฮะก็เป็น5ลบลบ3ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน3นะครับมันก็คือ8ใช่ไหมฮะ8เราก็มอง8ตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังนะครับเป็นเลขยกกำลังเนาะก็เป็น2กำลัง3 4ส่วน3โอเคเพราะฉะนั้น3ตัด3ตัวนี้ก็เป็น2กำลัง4ข้อนี้ก็เลยต้องตอบ16ไม่มีอะไร ไปให้เร็วครับน้อง ข้อนี้ก็อีกแล้วหมูเลยนะฮะก็2แล้วก็แทน0ลงไปเนาะเพราะว่า z เขาใกล้0นะครับ ลบ8ยกกำลัง1ส่วน3ก็เป็นลบ8ยกกำลัง1ส่วน3อ่ะมาอีกแล้วฮะลบ8เนี่ยก็คือลบ2ยกกำลัง3อย่างนี้1ส่วน3 3ตัด3ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ2กำลัง1ก็คือได้เป็นลบ2ข้อนี้ต่อลบ2โอเคไหมไม่ยากนะครับข้อนี้ง่ายๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วก็แทนลงไปนะครับก็เป็น3ส่วนด้วยกันกับ square root 0บวก1นะครับแล้วก็บวก1ก็คือ3ส่วน2ข้อนี้ตอบ3ส่วน2ไม่งงนะ เร็วๆนะเพราะว่าในนี้มันเป็นตัวนี้เป็น0ไปแล้วก็เป็น root 1นะรากที่2ที่เป็นบวก1ก็คือ1ก็บวก1ก็เป็น2ก็เป็น3ส่วน2อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะก็เป็น5ส่วนด้วยกันกับ square root 5คูณ0บวก4ใช่ไหมครับโอเค แล้วก็บวกกันกับ2ก็คือได้เป็น5อันนี้ก็คือเป็น root 4ยังเหลืออยู่เนาะแล้วก็บวกกันกับ2ก็จะกลายเป็น5ส่วน4ตอบ ไม่งงนะครับ ไม่งงเนาะประมาณนั้น โอเค ต่อไปข้อนี้ก็ไม่มีอะไรก็ง่ายๆนะครับ ก็เป็นเท่ากับ diff 3แทน0ลงไปบวก1ลบ1ส่วนด้วยกันกับ0เกิดขึ้น ใช่ไหมครับ0เกิดขึ้น ผลที่ออกมาคือได้เท่าไหร่ครับ มันจะกลายเป็น0ส่วน0ตัวนี้มันไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องทำการ หาสังยุค หรือคุณจะใช้หลักของลอปิตานก็ได้ใช่ไหมครับประมาณแต่หลักของลอปิตานมันจะมีการจำกัดที่ว่าคุณยังไม่ได้เรียน derivative ดิ คุณยังไม่เรียนการ diff ไส้คุณยัง diff ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราก็คงตัดหลักการโลปิตานออกไปนะครับ แต่เราจะหยิบยก หลักการหนึ่งมาแทนนะครับ เราเรียกว่าหลักการ conjugate นะครับ หลักการ conjugate ก็คือเราจะเอาเศษหรือส่วนก็ตามที่มีกลปรากฏอยู่ คูณบนคูณล่างโดยสลับเครื่องหมาย ระหว่างกลกับเลข ใดๆ ผมจะได้เป็นลิมิต s เข้าใกล้0 square root 3h บวก1ลบ1ส่วน h คูณกับ 3s บวก1บวก1ส่วนด้วยกันกับ square root 3s บวก1บวก1ประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณก็คูณดิ คุณก็เอาก้อนนี้คูณตัวนี้ คุณจะถ้าคุณตาดีเนี่ยคุณจะพบว่า ไอ้เจ้า 3s บวก1ลบ1นะครับ คูณกับ นะฮะ square root 3s บวก1บวก1เนี่ย มันเข้าสูตรเลยครับ มันเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองก็คือ 3s บวก1ทั้งหมดกำลังสองลบหลังกำลังสองคือ1กำลังสองเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 3s บวก1ลบ1ก็คือ 3s ไอ้ก้อนด้านในไอ้ก้อนด้านบนเนี่ยคูณกันได้ 3s เพราะฉะนั้นลิมิตs ก็ใกล้0ตัวนี้ก็ 3s ส่วนด้วยกันกับ h square root 3s บวก1บวก1นี้ออกมา s ส่วนนี้จะตัด s ส่วนนี้ก็เป็น3แทนค่าลงไปนะครับ ส่วน1ข้อนี้ตอบ3แค่นั้นเอง คุณลองแทนเข้าไปดูเนี่ยนะคุณแทนตัวนี้0เข้าไป คุณจะได้ว่ามันก็คือ square root 1นะครับ1บวก1ก็คือ2เฮ้ยโทษทีโทษที มันต้องได้เป็น2นะครับ โอเค ก็ตอบ3ส่วน2ขออภัย โอเคนะครับข้อนี้ตอบ3ส่วน2โอเค ข้อนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อคุณแทน0เข้าไป คุณจะพบว่ามันก็มีค่าเหมือนเดิม คุณลองแทนดูดิ มันก็จะเป็น0ส่วน0คือไม่ได้ยามทางคณิตศาสตร์ คุณลองแทนดูนะครับ เขาเรียกว่าเรื่อง IF indeterminate form คือวิธีการก็สังยุค ก็ลิมิต 0 4ส่วน ลบ2คูณกับ มาเท่าไหร่วะ ก็เป็น 5s บวก4 5s บวก4แล้วก็ลบ4เนาะประมาณนั้นแล้วก็ s คูณกับ 5s บวก4บวก2แต่อย่าลืมเรายังไม่ได้แทนค่า h ลงไปเราก็ต้องเขียนลิมิตเข้าไปด้วย นะครับเราจะเห็นว่าก้อนนี้มันจะตัดกัน เนาะประมาณนั้น แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะตัดกับเพื่อน ตัวนี้ไป ผมจะได้เป็น5ส่วนด้วยกันกับ4โอเคแทนลงไปดูนะครับ มันจะเป็น5ส่วน4 5ส่วน4โอเคไม่มีปัญหาอะไรข้อนี้ ง่ายๆ โอเคนะครับ เมื่อเราแทนลงไปดูเนี่ยจะปรากฏว่าเป็น0 0ตามเดิมเพราะฉะนั้น เราจะทำการเขียนลิมิต x เข้าใกล้5 x ลบ5โอเคด้านล่างก็คืออะไรฮะ x กำลังสองคืออย่างนี้ คือเราจะต้องทำการกระจายตัวนี้ก่อนกำลังสองสมบูรณ์นะมันเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับ มันจะมีสูตรในเรื่องจำนวนจริงอยู่ว่า เวลาเราเจอหน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยเราสามารถกระจายเป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวก หลังได้ ใช่ไหมครับซึ่งหน้าก็คือ x หลังก็คือ5นั่นเองถ้าเราดูดีก็เป็น x ลบ5คูณ x บวก5อันนี้ไปเร็วๆนะครับ ถือว่าพื้นฐานม.ปลายเราน่าจะแน่นหนา อันนี้ก็จะตัดกับตัวนี้ ไป แทนค่าลงไปครับก็จะกลายเป็น1ส่วน10ไม่มีอะไร โอเคนะครับไม่มีอะไรเนาะข้อนี้ง่ายๆส่วนตัวนี้ก็แทนลงไปก่อนเนาะก็เป็นลบ3บวก3แทนลงไปแล้วก็เป็นลบ3กำลัง2เป็น9แล้วก็ลบ12แล้วก็บวก3ก็จะกลายเป็น0ส่วน0ส่วน0ครับเกิดขึ้น โอเคเป็นรูปแบบ IF อีกแล้ว วิธีการคือแยกตัวประกอบครับแยกตัวประกอบก็จะได้เป็นลิมิต x ก็ใกล้ลบ3 x บวก3คงไว้ แยกตัวประกอบตัวนี้ฮะ ตรงนี้นะครับเราก็จะแยกออกมาปุ๊บ บวก3แล้วก็ บวก1ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่า2มันตัดกันเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น1ส่วนลบ3บวก1ก็คือได้เป็น1ส่วนลบ2หรือ ลบ1ส่วน2นั่นเองนี่คือคำตอบ คุณงงไหมก็คือ เหมือน1ลบ3อ่ะ โอเคไหมฮะก็ตอบลบ1ส่วน2ข้อนี้โอเค20ข้อก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากใช่ไหมครับประมาณนี้โอเคไว้เจอกัน EP หน้านะครับ